พาคุณผู้ชมมาดูโครงการที่ทำประโยชน์เพื่อสังคมกันบ้างค่ะ เราตามติดกันมาอยู่ต่อเนื่องนะคะ เป็นกิจกรรมดีๆที่ดำเนินกันมาค่ะ โครงการออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ Gulf Spark Smile นะคะ มอบรอยยิ้มสดใสให้กับชุมชน ปีที่ สาม แล้ว โดยที่ Gulf ร่วมกันกับคณะทันตแพทย์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ช่วยดูแลสุขภาพในช่องปากและฟันให้กับชุมชน โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลย เป็นโครงการที่น่าชื่นชมติดตามได้ทางในรายละเอียดค่ะ
โครงการที่ทำให้มนุษย์ทุกคนนะคะที่มีฟันที่ต้องใช้ฟันในการเคี้ยวอาหารเนี่ยใช้ฟันได้ดีเท่ากับที่เขามีแล้วก็ได้ดียิ่งกว่าที่เขามี
ถ้ามาอย่างนี้มันทั่วถึงเลยนะรู้สึกว่าคนคนจนคนรวยคือว่าเสมอภาพได้ได้รักษาเท่ากันเลย
ก็มอบรอยยิ้มนะครับให้คุณหมอแล้วก็ปลื้มปลื้มใจที่ได้ได้มาช่วยพวกเขา ก่อนหน้านี้คือสมัยเรียนก็เรียนจากเป็นเป็นมหาลัยเอกชนนะครับก็ไม่ได้มีโอกาสได้เข้าชุมชนอะไรแบบนี้ นะครับก็จริงๆก็เป็นความฝันตั้งแต่เรียนแล้วว่าอยากอยากมาออกหน่วยอยากมาเจอชาวบ้านแบบนี้บ้างนะครับรอบนี้ก็มาก็ก็ดีใจที่ได้มาลอง
มาตรวจฟันมาให้หมอตรวจฟันถอนฟันมันเคี้ยวยากกินยาก
มาทำฟันปลอมค่ะสำคัญสำหรับคนมีอายุมากในการเคี้ยวอาหาร
ถ้า ไม่มีปัญหาก็จะไม่ได้เข้าตรวจนะคะไม่ได้เข้าตรวจเป็นประจำทุกปีทุกสองปีทุกห้าปีอะไรอย่างเงี้ยไม่มีมีแต่ว่ามีปัญหาละรู้สึกเยอะละฟันเสียวฟันละถึงจะเข้าตรวจนะคะ
การทำฟันอะไรก็ก็ใช้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะบางทีคนไข้อาจจะไม่ได้มองว่ามันจำเป็น ในนะ ในในเวลานั้นแต่ว่าพอทิ้งไปเรื่อยๆอะไรมันก็อาการหนักขึ้นอะไรมากขึ้นเขาก็ต้องมารับการรักษาสุดท้ายแล้วพอมีโครงการนี้คนไข้เขาก็เข้าถึงง่ายขึ้นนะครับก็เปิดโอกาสให้เขาเข้าเข้ามาทำฟันได้โดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วก็ลดระยะเวลาแล้วก็ความเจ็บปวดได้ด้วย
ในการออกหน่วยเคลื่อนที่เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการออกหน่วยเชิงรุกมาลงมาในชุมชน ซึ่งจะสังเกตว่าวันนี้จะมีประชาชน สนใจมารับบริการค่อนข้างเยอะรวมถึงพระภิกษุสงฆ์นะคะที่บางครั้งเนี่ยอาจจะไม่สะดวกในการเดินทางไปรับบริการก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยค่ะที่มีการออกหน่วยเคลื่อนที่ในครั้งนี้
ครั้งนี้นะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่เราได้มีการให้บริการเป็นงานนำร่องนะครับที่เอา เทคโนโลยีทันสมัยเราจะใช้เทคโนโลยีทางด้านดิจิทัลมาใช้ในการใส่ฟันเทียมให้กับคนไข้เป็นชนิดแบบถอดได้ครับ
ขอบคุณโครงการดีๆจากกราฟ ที่มาให้ความสนใจกับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอแก่งคอยเราได้รักษาพร้อมเพรียงกันทุกคน
ขอบคุณมากๆครับสำหรับโครงการนี้นะครับขอบคุณได้ใจจริง
ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ ก็ เป็นเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งเลยแหละ เพราะว่าในที่เราปกติทำงานกันก็ไม่ได้เจอแบบนี้นะครับ ก็เป็นการสร้างรอยยิ้มให้เขาให้คนไข้จริงๆ
พัก